ป้าดู bird bird ครับ อาคำไปเอาเลยอาคำเร็ว ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว <laughs> โอ้ย bird bird บึงแก่นนครครับ bird bird ครับ ผมตื่นแต่เช้ามาดู bird bird ครับ มาดู bird bird ครับ มาดู bird bird ครับ bird bird ครับ bird bird บินอยู่บนท้องฟ้าครับ <laughs> แล้วผมก็ไล่ bird bird เหมือนเดิมครับ bird bird เยอะแยะเลยครับ bird bird เยอะแยะเลยครับ โอ้ยจับไม่ได้ครับ จับไม่ได้ครับ หาคำไป หาคำไป โอ้ยดูดิ bird bird เยอะแยะเลย อึ๊บ ดู bird bird ด้วยกันนะครับทุกคนครับ จุ๊บๆครับ